ระดมค้นหาอดีตผู้ใหญ่บ้านถูกกระแสน้ำป่าซัดหายนะครับ อดีตผู้ใหญ่บ้านฝืนขับรถฝ่ากระแสน้ำป่าทำให้รถกระบะที่ขับมาถูกน้ำซัดอย่างรุนแรงหายไปนะครับ ยังตามหาไม่เจอ เจ้าหน้าที่กำลังกู้รถกระบะขึ้นมาจากน้ำบริเวณพื้นที่สวนหมู่ 12 บ้านแม่เปาเหนือ อำเภอพญาแมงราย จังหวัดเชียงราย รถคันนี้เป็นของนายวิชัย อายุ 68 ปี อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11 ซึ่งเป็นผู้ประสบภัยถูกน้ำป่าซัดหายนะครับ นายบุญศรีสุขทองงาม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11 ได้ชวนผู้ช่วยและลูกบ้านส่วนหนึ่งประมาณ 10 คน พร้อมอาสากู้ภัยค้นหาผู้สูญหาย หาตามจุดต่างๆ ที่คาดว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านถูกน้ำซัดไปติดตรงจุดใดจุดหนึ่ง จนถึงช่วงเย็นของวันนี้นะครับ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะพบร่าง นายสุรดิตอายุ 46 ปีลูกชายของผู้สูญหาย ได้เดินทางมาร่วมค้นหาด้วย บอกว่าปกติพ่อจะกลับบ้านประมาณตี 5นะครับ เนื่องจากทุกคืนต้องไปนอนเฝ้าวัสดุก่อสร้าง ในที่ใช้งานของบริษัทรับเหมา ซึ่งจากเกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลท่วมทั้งตำบลแม่เป่า ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยครับ